สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูหมกหม้อปลากดนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็มีปลากดนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็บั้งนะคะ ถัดมาก็จะเป็นพริกลูกโดดนะคะ ทุบสักหน่อยนะคะ ขมิ้นค่ะ เป็นขมิ้นตำนะคะ หอมกระเทียมทุบ เกลือ น้ำปลาร้า มีผักอีโอมนะคะ หรือผักขะแยงนะคะ แล้วก็มีเห็ดโคนค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่ปลากดลงไปนะคะ ตามด้วยหอมกระเทียมทุบค่ะ จากนั้นก็ใส่ขมิ้นแล้วก็พริกลูกโดดทุบลงไปนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ ต่อไปก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ สุดท้ายก็เป็นเห็ดโคนนะคะ กับผักอีโอมนะคะ หรือผักขะแยงนะคะ ต่อไปก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราก็เตรียมหม้อนะคะ สำหรับหมกหม้อนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราคลุกเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาปลาที่เราคลุกเครื่องไว้นะคะ มาใส่ลงในหม้อนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาตั้งไฟได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ปลากดหมกหม้อของเราก็สุกแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนแรกนะคะ เราไม่ได้ใส่น้ำลงไปนะคะ แต่ตอนนี้ก็จะมีน้ำออกมาเองนะคะ จากเห็ดจากผักนะคะ ค่ะ สำหรับเมนูหมกหม้อปลากดของเราวันนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวไว้แค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ